ยังยัง ไป
ศิวกรต่อยไปแล้วเหรออ่ะยังยังมาแกะโดนเฉยยอดไอคิว
ครับผม
ถือว่าวันนี้ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลย
ก็ก็เหนื่อยอยู่พี่
อ่าเหนื่อยนะเขาไม่ยอมนะ
ก็โดน
พี่เขา
ไม่เขาไม่ยอมครับ
อ่าเขาไม่ยอมเขาพยายามจะบวกเราเหมือนกัน
เขาได้ใหญ่กว่าด้วย
น่าแล้วใหญ่กว่ายังไงบ้างน้องวันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งไฟต์คว้าชัย
ก็คว้าชัยไปอีกหนึ่งไฟหนึ่งไฟครับก็ มีลูกพี่บอกว่ามีรายการต่อก็อย่าไปซ้อมต่อซ้อมต่อยต่อครับ
เห็นเห็นได้ว่า เกมการชกนี้ตลอดห้ายกเราก็ดูละเอียดเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ประมาทนะ
ไม่ประมาท
มี
ก็มีโดนบ้าง
มีมีมีโดนจังหวะนั้นเป็นไงบ้างครับด้วยด้วยรูปร่าง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
ด้วยน้ำหนักที่เราเสียเปรียบครับแต่ว่ายังทนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม
รายการครับผมรายการต่อที่ไหนอะพอรู้ไหม
ยังไม่แน่ใจครับแต่ลูกพี่บอกว่ามี
แต่ว่ามีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
แน่นอน
เออ
โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ก็อันนี้ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับก็จะพัฒนาไปต่อเรื่อยๆครับ
ตรงไหนบ้างครับที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
เรื่องลูกหลบหมัด
อืม
ครับผม
เพราะว่าโดนแล้วยังมีออกออกอาการนิดนึงหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับมีเอียงไปเอียงมา
แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
น้ำหนักไหนครับที่เราดูว่าเราจะชกเก่งที่สุดนะครับ
ก็น่าจะน้ำหนักร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบไม่เกินร้อยสี่สิบนี่นะ
ครับ
ร้อยสี่สิบใหญ่ไปไหม
ร้อยสี่สิบเอ็ดมันก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ มันยังไม่ชินกับน้ำหนักนี้ครับ
ถ้าถ้ากลางวันอ่ะร้อยสี่สิบอ่ะ
บางวันร้อยสี่สิบยังได้ครับ
ครับผม
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วมีอาชีพไหมจากลูกพี่
ไม่แน่ใจครับ
แต่ว่าน่าจะมีอยู่แล้วครับรอทีมงานชกเสร็จทุกคนก่อน
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราดู
ครับผม
เอาน้อง
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเราที่ที่เชียร์เรานี่นะครับ
ก็ฝาก แฟนๆค่ายมวยพีเคด้วยครับที่ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจและคนทางบ้านที่เป็นกำลังใจให้ผมครับก็วันนี้ได้ทำสำเร็จแล้วครับ
ครับผมครับยินดีด้วยครับผมน้องครับผมครับ
ขอบคุณครับครับผม ครับครับผม
นี่ก็เป็นทางด้านยอดคิว
ต่อไปยังไงดีน้ำหนักนี้น่าจะเหนื่อย
ไฟต์ต่อไปน่าได้ต่อยฝรั่งมั้งครับ
ต้องแบบว่า
ไม่ไม่ต่อยไทยไปครับ
ไปไปน้ำหนัก
ครับ หกสิบเจ็ดครับ
คือคือปัญหาหลักๆเลยวันนี้คือที่ทำให้พลาดลงมาคือน้ำหนักใช่ไหมครับ
หนักครับ
มันมันบีบเกินไปด้วยไง
บีบมากเลยครับตอนแรกว่าจะทำได้นะครับแต่
ทำไม่ได้
ซ้อมไปยิ่งยิ่งซ้อมยิ่งใหญ่ครับ
แต่นี่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะเดินตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้ายเลย
ครับ ครับผม ก็น้อง
มีตรงไหนที่ที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างไหมครับ
ก็เยอะนะครับ <laughs> น้องเขาเก่าด้วยวันนี้ครับ ผมเกมดีครับ
ไล่ไม่กดแล้วก็บวกกับเราทำน้ำหนักเยอะด้วย
ครับผม ล้าไปด้วยครับ
โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ก็พอใจครับพอใจ แต่ได้เท่านี้ก็พอใจแล้ว
ไฟหน้าคือปัญหาอยู่ตรงพักก่อนใช่ไหมครับ
ครับน่าน่าจะไปต่อยสามยกครับ
ไปไป
ครับผม
แต่ไม่อยากขอโทษใครบ้าง
ก็ขอโทษแฟนคลับนะครับขอโทษลูกพี่นะครับชายชายนะครับก็วันนี้ทำเต็มที่นะครับผม ครับผม
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ต่อไปครับผม
ครับผมน้อง โอเคครับน้องบอกว่าไปน่าจะไปดวลกับฝรั่งอาจจะไปต่อยไตไฟเพราะน้ำหนักนี้น่าจะทำยากแล้ว
พาเสร็จนี้ครับเดี๋ยวไปดู เอาเลยครับพี่